กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขูสู่คน มาพบมาพ้อเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดอ่านาไชน้อยเมืองและแขวงสาละวันพี่น้อง กับตอนเช้าๆเนาะอ่ากับอ่าฤดูฝนพี่น้องไปบ่าวลวยสิฮับพาพี่น้องไปหับส้มข้างในเนาะว่าสิเป็นจังไดนี่สาวขายเครื่องอยู่นี่เนาะขายเครื่องหรือซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องว่าโอ้ ไปพี่น้องเอาไปฮับส้มไปพร้อมๆกันเนาะแล้วในฤดูฝนว่าสิมีอีหยังเนาะอ่าเครื่องของอ่าที่ว่าขายเนาะโอ้แป้งพี่น้องมะเขือเทศโอ้คนทางก็สีเปื้อนๆ